พี่ๆเข้าใจถูกแล้วครับ ผมคือสายฟ้าวายุพิทักษ์
ไอ้สายฟ้า
แต่เราทราบมาว่าเมื่อ2 ปีก่อนน้องชายคุณถูกฆาตกรรม แล้วคุณก็หายตัวไปเลย หรือว่านี่คือเหตุผลจริงๆคะที่คุณย้ายมาอยู่ที่นี่
คดีนั้นตำรวจสรุปว่าน้องชายของผม ถูกคนเมายายิงตาย มันก็เลยเป็นแผลในใจของผม ผมเลยย้ายมาอยู่ที่นี่เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่
แต่ตอนนั้นใครๆก็มองว่าคุณเป็นอนาคตของวงการ เกือบติดทีมชาติ แต่คุณกลับมาเป็นโค้ชทำทีมวอลเลย์บอลเด็ก คุณไม่เสียดายโอกาสเหรอคะ
พี่ๆนักข่าวทราบดีใช่ไหมครับว่าเมื่อจบปีการศึกษานี้โรงเรียนบ้านโคกปังกำลังจะถูกยุบ เด็กที่นี่ต่างหากแหละครับที่กำลังจะเสียโอกาส บางคนจะต้องไปเรียนไกลบ้าน บางคน จะต้องหลุดจากระบบการศึกษาไปเลย เราจึงสร้างทีมวอลเลย์บอลนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าโรงเรียนนี้สำคัญกับชุมชนมากแค่ไหน
แต่การชนะเลิศกีฬาจังหวัดก็ไม่ได้หมายความว่าจะรักษาโรงเรียนนี้ไว้ได้นี่คะ
แต่ยังไงเราก็ต้องชนะให้ได้ เพื่อที่เราจะไม่ยอมก้มหัวให้กับคนที่หวังผลประโยชน์ จากการยุบโรงเรียนของเรา
หมายความว่ายังไงครับคุณสายฟ้า
แล้วที่โรงเรียนจะถูกยุบเนี่ยมีเบื้องลึกเบื้องหลังอยู่หรือเปล่าครับ
มีคนที่ได้ผลประโยชน์แอบแฝงจากคำสั่งนี้ด้วยใช่ไหมคะ
อะไรครับคุณสายฟ้าช่วยตอบครับตอบพวกเราหน่อยครับเรื่องราวเป็นไงกันแน่ครับ ว่าไงครับ
ผมรวบรวมหลักฐานใกล้ครบแล้ว ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ ผมจะส่งให้พี่ๆทันที
ผมเป็นครูใหญ่โรงเรียนบ้านโคกปังจากจังหวัดบึงกาฬครับ มาขอพบท่านรัฐมนตรีเพื่อยื่นหนังสือ คัดค้านคำสั่งยุบโรงเรียนบ้านโคกปังครับ
รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมแจ้งข้างบนให้
ได้ครับ
สักครู่นะครับ
ได้ครับ
คนที่เข้ามาขอยื่นหนังสือให้ท่านรัฐมนตรีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ได้นัดเอาไว้ก่อนหรือเปล่าคะ
ไม่ได้นัดครับ
งั้นต้องทำเรื่องนัดก่อนค่ะ
พอดีทราบว่าท่านเนี่ยต้องไปราชการที่ต่างประเทศ นี่เป็นหนังสือเร่งด่วนเลยนะครับ
ฉันเข้าใจค่ะแต่ทุกคนที่เข้ามาขอพบท่านก็มีเรื่องเร่งด่วนกันทั้งนั้น เขาก็มาตามระเบียบขั้นตอนกันได้
แหมพี่คนสวยจ้าจริงๆเราสองคนเนี่ยแค่จะมาขอพบท่านแค่5 นาทีเองค่ะพี่คนสวย พอจะเป็นไปได้ไหมคะพี่คนสวย <laughs> ว่าแต่พี่คนสวยนี่เป็นคนที่ไหนกันคะเนี่ย
ชมว่าสวยแล้วมามุกบ้านเดียวกันใช่ไหม ไปทำเรื่องนัดให้เรียบร้อยค่ะ
เอาไงต่อดีคะพี่สันติ
เปลี่ยนแผนนะ เดี๋ยวเราไปดักที่รถเลย ถ้าไม่เจอท่านรัฐมนตรีวันนี้พี่ไม่กลับ วันชนะ แกมาได้ยังไงเนี่ย
ฉันเห็นไอ้สันติมันขับรถออกไปจากบึงกาฬ มันไปไหนบอกมา รู้ไหมว่าอิทธิเนี่ยมันรู้เรื่องทุกอย่างแล้วรวมทั้งเรื่องไอ้สายฟ้า บอกมานะไอ้สันติมันอยู่ไหนมันไปไหน ฉันมาได้ยังไงมันไม่สำคัญ แต่ฉันมาเพื่อหยุดพวกแก
เฮ้ย จะบ้าเหรอแกทำอะไรของแก
ฉันทำบ้าอะไรมันก็เรื่องของฉันแต่พวกแกนะถ้าแกเอาเอกสารไปยื่นแล้วโรงเรียนแกรอดแต่มันใช่ แต่ถ้าอิทธิรู้เนี่ยพวกแกไม่รอดแน่
ฉันเห็นแกร้อนรนแบบนี้ มันยิ่งทำให้ฉันรู้ว่าสิ่งที่พวกฉันสู้กันมาเนี่ยมันได้ผลฉันมาไกลเกินกว่าที่จะหยุดแล้ววันชนะ
อย่าเสียเวลาคนแบบนี้เลยค่ะเรารีบไปกันเถอะค่ะเดี๋ยวเราจะไปดักพบท่านไม่ทัน
เชิญ เอาคนที่สบายใจ ปล่อยปล่อยเธอนั่นแหละปล่อยฉันบอกให้เธอปล่อย
ปล่อยวันชนะฉันบอกให้ปล่อย
โอ๊ยโอ๊ย
ไปกันเถอะค่ะพี่สันติ
นิ้วฉัน หัก โอ้ย
แกเป็นอะไรมากวะ
หักอีกแล้วอ่ะก็นิ้วหักอ่ะโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยหยุดหยุดแกทำอะไรของแกเนี่ย แกจะบ้าเหรอ ทำอย่างนี้ได้ไง
สิ่งที่ฉันทำเพื่อรักษาชีวิตพวกแกไว้ แกจำไว้นะ
แกเป็นคนของอิทธิใช่ไหม
<laughs> ดีใจจังมีคนจำเราได้ด้วย ใจเย็นๆแกเก่งมากนะ ที่แกหนีฉันได้ถึง2 ปีฉันพลิกแผ่นดินหาแกไม่คิดว่าแกจะมาอยู่แถวนี้ <laughs>
ไม่เก่งเท่าแกหรอก บ่อนที่ปทุมโดนตำรวจสั่งปิด ถามจริงอะแกรอดมาได้ยังไง
ฉัน ทำธุรกิจสีเทา อยู่ตรงกลาง ไม่ขาวไม่ดำ ใจโง่ยืดอกรับเลยว่าฉันเป็นเจ้าของก็หานอมินีมาสักคนให้มันรับผิดชอบไปเรื่องก็จบ
ล่อเสือออกจากถ้ำที่นายบอกนักข่าวว่ามีหลักฐานแต่จริงๆแล้วไม่มีเนี่ยนายแค่ต้องการให้นายอิทธิมุ่งเป้าไปที่นายใช่ไหม
ใช่ผมจะใช้โอกาสนี้เนี่ยแหละ หาหลักฐานชิ้นใหม่เอาผิดพวกมันให้ได้ แกก็เลยมาเปิดเว็บพนันออนไลน์ ท่าทางจะรวยเลยละสิ
ไอ้เรื่องนั้นเนี่ยนะ ฉันต้องขอขอบใจแกเพราะว่าตอนที่บ่อนฉันปิดลงไปเพราะแกนี่แหละ เลยทำให้ฉันมาคิดได้ว่าเอ้ย เว็บพนันออนไลน์ มันให้เงินเร็วเหมือนกันเว้ยเพียงแต่มันไม่แน่นอน
ก็เลยมีทุนกว้านซื้อที่ดินบ้านโคกปังจะทำบ่อนคาสิโนงั้น
อย่าพูดถึงบ่อนคาสิโนผิดกฎหมายไม่เอาอย่าไปพูดพูดว่า Entertainment Complex ดีกว่าเยอะเลยฮะมีรีสอร์ท มีห้างสรรพสินค้ามีสวนสนุกให้เด็กเล่น <laughs> เยอะแยะแล้ววินาทีที่โครงการฉันได้รับอนุมัติปั๊บปังเข้าไป คนมีงานทำมันทันที โรงเรียนของแกทำไม มึงให้เด็กเล่นวอลเลย์บอลไปตลอดชีวิตเนี่ยเหรอฮะ การันตีอนาคตว่ามันไม่จบไปแล้วจะไปทำอะไร ของกูนี่ทำงานแน่นอน
ที่ว่ามาทั้งหมด จะฟอกเงินว่างั้น แต่ฉันจะบอกอะไรแกให้นะ แกจะไม่มีวันทำสำเร็จ เพราะจะมีโรงเรียนเล็กๆอย่างบ้านโคกปังขวางทางแกไว้อยู่
ฮีโร่ฮีโร่มากฮีโร่มาก เจ็บนะเขาต่อยแล้วเขาเจ็บนะโอ้ยโอ้ย แกเลิกพล่ามได้แล้ว ทีนี้แกบอกฉันมา แกเอาความลับอะไรไปบอกตำรวจ ฉันให้ลูกน้องค้นหาหมดแล้วทั้งในมือถือแกทั้งที่บ้านแกทุกซอกทุกมุม แกเอามันไปเก็บไว้ที่ไหน ฮะ
ที่จับฉันมาเนี่ย ต้องการแค่นี้เหรอ ฉันจะเอาหลักฐานไปให้แกทำไม เอาไปให้กองปราบไม่ดีกว่าเหรอ
แกจะมาไม้นี้ใช่ไหม โอเคได้ได้เฮ้ย
บอกใจว่ายังไหวไม่หมดกำลังใจหรอกนะก็ใจมันสู้สันดอกว่าสิหยุดสิยอมได้จังใด บอกใจว่าอย่าท้อไปต่อให้สุดใจล้มแล้วกันลุกขึ้นมาใหม่บ่ยอมแพ้ใจ เจ้าของ
บอกใจว่ายังไหวไม่หมดกำลังใจหรอกนะก็ใจมันสู้สันดอกว่าสิหยุดสิยอมได้จังใด